3 สัญญาณเบื้องต้นที่บ่งบอกว่าคุณสามารถสำเร็จได้ ข้อแรกเลยนั่นก็คือ คุณมีเป้าหมายอยู่ในใจค่ะ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม แต่คุณใช้ชีวิตและโฟกัสอยู่กับเป้าหมายของคุณตลอดทุกๆวัน ข้อที่ 2 นั่นก็คือ คุณไม่กลัวความท้าทายค่ะ แน่นอนความท้าทายเราทุกคนจะต้องเจอตลอดเส้นทาง และยิ่งเราต้องการความสำเร็จแปลว่าเรากำลังปีนขึ้นสู่ที่สูงมากขึ้นเรื่อยๆ ระยะทางมันย่อมท้าทาย มันย่อมเจอสิ่งที่ยากลำบากมากกว่าวันนี้แน่นอน ถ้าใจของเราบอกว่าเราไม่กลัวความท้าทาย มองความท้าทายว่ามันคือบันไดในการสร้างชีวิตของเราให้เติบโตแข็งแรงและสำเร็จมากขึ้น คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ และข้อที่ 3 นั่นก็คือ ไม่กลัวความล้มเหลว และให้อภัยกับทุกประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ การที่ใครก็ตามจะเดินทางไกลหรือว่าเดินทางต่อไปข้างหน้าได้ เขาจะต้องยอมที่จะให้อภัยกับความล้มเหลวของตัวเองที่ผ่านมา และมองความล้มเหลวในอดีตด้วยบทเรียน หาสิ่งดีๆ กับสิ่งที่เคยล้มเหลวในอดีตว่าเราได้บทเรียนอะไรบ้างจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้น และนำบทเรียนจากอดีตเพื่อนำมาใช้และเดินต่อไปเรื่อยๆ บนเส้นทางสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณสามารถมี 3 สิ่งนี้ซึ่งเป็นสัญญาณเบื้องต้น คุณก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะสำเร็จได้